หนิงปณิตาโชว์ท่อนล่างสุดแซ่บจนพระเอกคนนี้ยังหวง เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครแล้วล่ะค่ะสำหรับปณิตาธรรมวัฒนะ ผู้จัดละครจากสังกัดบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นจำกัดและช่อง 7 โดยละครเรื่องที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากคือเรื่องโซเวรี่นั่นเองค่ะล่าสุดในอินสตาแกรมของหนิงปณิตา เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองใส่ชุดสูทสีดำแหวกอกลึกแต่ที่เห็นว่าแฟนคลับฮือฮาคงจะหนีไม่พ้นท่อนล่างที่ต้องบอกเลยว่าแซ่บมากค่ะ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ตัวจริงเราไม่ต้องปกหรอกนะ เพราะเราไม่ใช่หนังสือหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น พระเอกลูกรักอย่างเข้มหัสวีร์ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ามันโป๊ไปนะครับ หลังจากนั้นหนิงปณิตาได้ตอบกลับไปว่าถ่ายแบบลูกจ๋าได้ทีเอาเลยนะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ